คู่นี้ก็เป็นการป้องกันแชมป์ในรุ่นซูปเปอร์เพเทเวทนะครับหรือว่าจูเนลเวนอดีตนะครับฝ่ายแดงก็แชมเปี้ยนนะครับสมิงเดชอนุวัตยยมน้ำเงินคมบาตักออาริยะนะครับสมิงเดชมาเป็นมวยซ้ายนะครับซ้ายไปยังไม่ได้คมบาตักถีบยันไว้คู่นี้ตำแหน่งด้วยนะอ้าวป้องก,กันในรุ่นซูปเปอร์เพเทเวทนะครับหรือว่าจูเนลเวตโรสามสิบอ้าว โอ้ต่อยกันเบียดไปเบียดมาเบียดมาเบียดไปตลอดครับคุณอ้อนครับอ่ะคมมาตักนี่พยายามจะดึงเกมนะครับให้สมิงเดชนี่เดินเข้าหาบ้างนะครับช่วงชิงจังหวะกันอยู่ครับอ่ายกนี้ยก3าครับดักแทงไปทีหนึ่งสมิงเดชขยับหาช่องครับมีแข้งขวานำทางมาก่อนนะครับอ่ามวยซ้ายแต่ว่าต้องเตะได้2แข้งเลยนะครับดูว่าจะอาศัยความรวดเร็วนะครับคมมาตักออกแ้งขวาคอยบางคอยโตแล้วก็ไม่ต้องหนีมากนะครับ แต่คู่นี้บีหัวใจครับเพราะว่าจังหวะใกล้ๆก็มีสอกน่ากลัวนะครับอ่านี่ซ้ายไปก่อนอ้าวคืนไปครับอ่าเป็นเป็นเกมแรกแข่งซะเป็นส่วนใหญ่นะครับอ้านี่ครับต้องระวังศอกเลยครับใกล้ๆอ่ามัดล็อกได้ครับแต่เหนียวเลยครับตีโอ้ดูจังหวะจับของโมมตะครับถือว่าน่ากลัวเลยครับโอ้โหไฟนี้นี่มาครบเครื่องเลยครับชกในเกมตั้งรับนะครับคอยบังคอยโต้วงในนี่เวลาจับี่โอ้โหเหนียวแน่นแข็งแรงเหลือเกิน มาดูกันว่าสมิงเดชจะแก้เกมอย่างไรนะครับตอนนี้เริ่มโมโหชักเจ้าเดินเบียดเข้าหาโอ้ยดูจังหวะการดักแทงเนะครับเลือกอาวุธนะครับเลือกออกด้วยครับแลกกันสนุกนะครับยกสี่นี่เปิดเกมมาโอ้โหสมิงเดชออกมาเดินเร็วขึ้นนะครับมีหมัดซ้ายนะครับแทงซ้ายดูคมประตักนะครับวันนี้ชกละเอียดนะครับอาศัยจังหวะหอยทีตี้นะครับแล้วก็ลูกดักแทงดูวงในดูจังหวะการล็อกการกล้ำนะครับ โอ้โหวันนี้ดูว่ามีการแก้เกมมาดีพิษเลียมนิดเดียวนี่สมิงเดชนี่หัวทิ่มไปเลยครับนี่เลยครับผมปตักน้ําเงินนะครับฝ่ายแดงสมิงเดชนะครับโอ้ชกใช้แผนแข่งนอกอ่อนในนะครับผมปตักน้ําเงินผูท้าชิงฝ่ายแดงสมิงเดชต้องไลยอย่อีกหมาดไปแม่ดูกชกแบบเบิรเบิด,ดว่างั้นแทงไปอีกดอกนึงทางผมปาตักใช้ฝีมือเลยนะครับดักทีบดักแท,กทงวงนอกครับคมปตักอ่ารวบไว้ก่อนสมิงเดชก็พยายามจะเข้าในะครับ เหมือนจะลองใช้ศอกหลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่าหมยังยังไม่โดนจุดโฟกัสครับเดียวว่าคมปัตักนี่โอ้โหกาสไม่ตกเลยนะครับรู้นะครับว่าเคยชกกันมาแล้วนี่ครับแล้วก็โต้คืนด้วยแท่งขวาเอาพมิงเดชพยายามจะเร่งเกมครับตอนนี้มัดลัวเข้าไปคมปัตักก็ไม่ตกใจเลยครับดูนะครับหอยคุ้งเกมเอาล็อกเอาไว้ก่อนนะครับล็อกแขนไว้ด้วยนะครับแล้วก็มีลูกขวางหน้าเอาเลยครับอย่างนี้สนุกแน่ครับ นี่นะครับอะไรๆก็เกิดได้นะครับสมิงเดชไหนนี่แข็งแรงกับไฟนี้นี่เกมเปลี่ยนแล้วครับมานี่นะครับพละกําลังกับเชิงไฟแดงสมิงเดชนะครับพละกําลังน้ําเงินโมมาตัเชิงแล้วก็มีื่องผัดของทุกขยูด้วย130ปอนด์นะครับอ้าวใครจะคว้าแชมป์อ้าวแต่ว่าแชมป์นี่อยู่ตัวแรกนะครับแต่วันนี้จะเสียอุยเสียวไส้เล็กเกินมาแกเวียงทั้งหัวไหลเลยครับแต่ว่ายังไม่แม่นครับสมิงเดช ดักแทงไปทีหนึ่งโม,มตักยังขัดขัดกันเกินอยู่นะครับสมิงเดชแต่ว่าไม่ย่อท้อครับเข็มขัดกว่าจะได้มานี่มันเหนื่อยเหลือเกินครับเข้าในเข,ข้าในทำอะไรได้ไหมครับหมาแกล็อกล็อกเหนียวกดไว้เลยนะครับโม,มตักเอาละครับมาดูกันยกสุดท้ายนะครับโอ้โหทีมงานสมิงเดชนี่สั่งเดินต่อยมัดอย่างเดียวแล้วนะครับดูว่าจะเข้าเป้าหรือเปล่าจะเข้าจุดโฟกัสหรือเปล่าพยายามจะเบียด โอ้โหคมาตักก็ล็อกเอาไว้เลยนะครับไม่ปล่อยช่องไฟให้สมิงเดนี่เดินต่อยหมัดได้ถนัดแล้วครับสมิงเดก็ไม่ท้อนะครับพยายามจะเบียดต่อยหมัดนะครับขอหมัดเดียวนะครับแต่ว่าจะทําได้หรือดูนะครับโดนล็อกไว้อีกครับโอ้โหพอเข้าในนี่คมปะตักวันนี้นี่ต้องถือว่าชกละเอียดมากครับนี่เลยครับแม่ต่อยประเภททีิมืลรุ้นๆเลยนะครับเหมือนกับรักเล่สีนุมาลในดีเนี่ยนะ หลายๆคนเลยทีเดียวนะครับที่ใช้เชิงให้เป็นประโยชน์แบบนี้นะครับนี่อ้าวคมประตักเอาลุดอีกแล้วดูนะครับแล้วเขาก็คอยบังคอยโต้โต้ขือโอ้โหลูกนี้เนี่ยเกือบตกเวทีเหมือนกันนะครับเรียกว่าการโดดตะทั้งตัวครับแม่ดูดิเนี่ยดูดิเกือบเหมือนกับชกแบบไม่มีกระดูกอ่ะก็ป๊อบแป๊บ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 ไปเรื่อยนะครับทางคมประตัก ผมปลาตกชกไปมองเวลาไปแล้วนะครับตอนนี้มันอ,อกมั่นใจมีลูกถีบดูนะครับออกซ้ายทีขวาทีเล่นสงรามประสาทไปเรื่อยครับอ้าวปลายยกใกล้ไม่ชนกระดานจริงๆเลยนะครับผมปาตะโอโบกมือเลยชูชูให้ดูเทและเบิดเทอรเทอโหมดยกสุดท้ายนะครับโอ้โหอะไะครับผู้ชมครับตอนนี้ใบให้คะแนนอยู่ในมือผมแล้วนะครับคููปองกันตำแหน่งแชมป์ในรุ่นซูเปอร์เฟร์เวทช่อง True for You ครั้งแรกนะครับ กรรมการธนวัตรวงสาสาลครับให้มุมแดง47น้ำเงิน50ครับกรรมการธงชัยทองสวเวกครับให้แดง47น้ำเงิน50ครับและกรรมการท่านสุดท้ายนะครับกรรมการเกิดไกลเกาเกียงครับ เห็นเหมือนกันครับให้แดง47แล้วก็น้ำเงิน50แชมเปี้ยนคนใหม่ครับคมมาะตักอัจฉริยะครับโอ้โหยินดีด้วยนะครับกับแชมเปี้ยนคนใหม่ครับคมมาะตักอัจฉริยะและในโอกาสนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านดรพงศ์วิเศษไททูลรองประธานคณะกรรมการบริหารของบริษัทเจริญพวกพันธ์อาหารจำกัดมหาชนครับให้เกียรติคาดเข็มขผดนกับแชมปเปี้ยนคนใหม่ครับคมประตักอัจฉริยะนี่ครับโอ้โหวันนี้ มาได้แชมป์คว้าแชมป์อย่างสุดสวยเลยครับ